สวัสดีค่ะ พบกับรายการ DAKKRUMEOW NEWS ดิฉันเค้กปิยธิดาและ
ดิฉันโฟวิวจิรวรรณ
คุณจิรวรรณคะ คิดว่าช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศของประเทศไทยเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ในช่วงเดือนมกราคมนะคะ มีอากาศที่หนาวเย็นแล้วก็มีฝุ่น PM 2.5 เพียงเล็กน้อยค่ะ แต่ภายหลังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมีฝุ่น PM 2.5 หนาแน่นมากๆ แล้วก็มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นด้วยค่ะทำให้โรงเรียนบางโรงเรียนเนี่ยต้องปิดไปเรียนออนไลน์กันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ คุณจิรวรรณเอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน ไปพบกับคุณแพทธนวัฒน์ที่ภาคสนามได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมแพทธนวัฒน์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้ผมได้มาภาคสนามที่สวนธนบุรีรมย์นั่นเองครับ โดยวันนี้เราจะมาหาเหยื่อสัมภาษณ์กันครับว่าอากาศช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ผมว่าผมเจอเหยื่อแล้วครับ สวัสดีครับหน้าคุณนะครับเนี่ยใช่คนดังคุณเหมียวสวนธนปะครับ
ใช่ครับ
คุณว่าอากาศช่วงนี้นี่เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ก็แดดร้อนมากเลยครับช่วงนี้โอ้โหอากาศร้อนมากเลยครับ
แล้วมาวิ่งในแดดร้อนๆนี้เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากครับแต่ว่าก็เพื่อสุขภาพครับ
โอ้จริงครับ
เราก็แบบเริ่มมีอายุแล้วนะครับ
ครับ
ครับก็เดี๋ยวผมขอตัวไปวิ่งก่อน
ได้ครับได้ครับได้ครับ และนี่ก็คือการภาคสนามในสวนธนบุรีรมย์ครั้งนี้นะครับ ตัดภาพไปที่การรายงานสภาพภูมิอากาศของเราได้เลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงการพยากรณ์อากาศรายวันกันค่ะ วันที่ 6-7 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายฤดูหนาวกันแล้วค่ะ ซึ่งอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวค่ะ และบางพื้นที่นะคะก็มีหมอกปกคลุม และมีฝุ่น PM 2.5 พุ่งสูงขึ้นด้วยค่ะ บริเวณอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้เนี่ยมีลมอ่อนพัดเข้ามาปกคลุมค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะก็คือวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์นี้นะคะ จะมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนรอบใหม่เนี่ยพัดเข้ามาทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานทำให้ภาคอีสานเนี่ยอุณหภูมิลดลงกว่าภาคอื่นๆ 2-4 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวค่ะ ส่วนภาคอื่นนะคะ อุณหภูมิจะลดลง 1-4 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเราไปดูการพยากรณ์อากาศของแต่ละภาคกันค่ะ
โอเคครับ เราจะมาเริ่มกันที่ภาคเหนือครับ โดยทางภาคเหนือเนี่ย ในตอนเช้าจะมีหมอกและก็มีอากาศที่หนาวเย็นครับ อุณหภูมิสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียสครับ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาเซลเซียส แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ ต่อไปมาเราจะมาเริ่มกันที่ภาคกลางต่อครับ โดยภาคกลางเนี่ยจะมีอากาศที่เย็นและมีหมอกบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิสูงขึ้นจากเดิม 1-2 องศาเซลเซียสครับ โดยจะมีฝนตกในบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคกลางครับ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศา แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ ในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ จะมีอากาศที่หนาวเย็นและมีหมอกเบาบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นจากเดิม 1-3 องศาเซลเซียสครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาเซลเซียส แล้วก็จะอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ ในทางภาคตะวันออกนะครับจะมีอากาศที่เย็นและก็มีหมอกเบาบางในตอนเช้าครับ อุณหภูมิสูงขึ้นจากเดิม 1-2 องศาเซลเซียสครับ โดยระดับน้ำทะเลเนี่ยจะต่ำกว่า 1 เมตรครับ โดยจะมีทำให้เกิดฝนตกในบางแห่งโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 20 องศาเซลเซียสแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสเองครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับมีหมอกบางในตอนเช้า โดยอุณหภูมิสูงขึ้น 1-2 องศาเซลเซียสครับ มีฝนตกในบางแห่งและมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาเซลเซียสและสูงสุดอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสครับ ภาคใต้นะครับในทางภาคใต้เนี่ยจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าครับ แล้วก็มีฝนตกในบางแห่งในทางตอนล่างของภาคครับ โดยจึงทำให้น้ำทะเลเนี่ยมีทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรนั่นเองครับ เราไปติดตามเรื่องที่น่าเป็นห่วงในตอนนี้กันครับ นั่นก็คือ PM 2.5 ครับ โดย PM 2.5 เนี่ยได้สูงเกินมาตรฐานในทางตอนกลางของเรานะครับ โดยเฉพาะภาคกลางนี่คือสูงเกินมาตรฐานมากครับ จึงทำให้มีผู้คนได้รับผลกระทบจาก PM 2.5 สูงขึ้นเรื่อยๆครับ และนี่ก็คือการรายงานสภาพอากาศและข่าวของเราครับ DAKKRUMEOW NEWS รายงาน สวัสดีครับ
หูย จากที่คุณแพทธนวัฒน์เนี่ยได้รายงานข่าวมาจากภาคสนามเนี่ยไม่คิดว่าฝุ่น PM 2.5 จะเยอะขนาดนี้นะคะ คุณปิยธิดา
จริงค่ะคุณจิรวรรณเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ใส่แมสก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ
จริงค่ะ แล้ววันนี้พวกเราสองคน
DAKKRUMEOW NEWS
ขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย ยาดมหงไทย ดมได้ดมดี ยาดมของคนสู้งานค่ะ